ถึงแล้วจุดที่มี หม้อแกงลิง หม้อข้าวหม้อแกงลิง อยู่ตรง บ้านคณานะครับหลังโรงเรียนบ้านคณา ก็ มาถึงโรงเรียนแล้วก็ขับเข้ามานิดนึง ก็จะเป็น ตีนเขาพอดีนะครับตีนเขาพนมดงรักตรงนี้ก็จะมีเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ เก็บหาของป่าเก็บเห็ดนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก ผมถ่ายรูปไม่ได้ จะไป ใส่ผ้ากันฝนแล้วไปดูนะว่ามันยัง มันยังมีหม้อแกงหรือยัง เดี๋ยววันหลังจะได้มาถ่าย เราไปดูกัน เด็กหรือเปล่า นี่ไง พอมีอยู่นะ มีหม้อใหญ่อยู่นะเนี่ยตอนนี้ รุ่นเก่า นี่ก็มี นี่เก่าๆ เป็นเขาอะถนนนาทานี่ก็มีอยู่หนึ่งหม้อ อ๋อ วันไหนที่ แดดสวยๆค่อยมาถ่ายกัน น้ำดองแล้ว เดี๋ยวไปสำรวจจุดที่แบบ สวยๆที่เคยมาถ่ายตอนนู้นนะ เป็นทุ่งหญ้าสวยเลย ก็พอมีหม้ออยู่นะ แล้วก็หญ้าข้าวก่ำสีม่วงดอกสวยๆแล้ว เหมือนเฟิร์นอะไรก็ไม่รู้เขียวๆวันนี้คงถ่ายไม่ได้ จุดที่เคยมาถ่ายตอนนู้นนะ น้ำท่วมขึ้นมาแล้ว นี่ ดอกไม้สวยเลยอ่ะ นี่ต้นเล็กๆนี่ นี่เป็นหม้อเล็กๆเหี่ยวมาแล้ว ก็พวกเถาใหญ่ๆอยู่ในดงเฟิร์นนี่ ลมเริ่มแรงแล้ว หญ้าเข้ากำ นี่ดอกสีม่วง สวยเลย กล้องใหญ่คงมาไม่ได้หรือว่าจะ จะลองแต่ลมแรงอะ ไม่ไหวฮะ ได้แต่สำรวจไว้ก่อนนะ พอมีหม้อให้เห็นอยู่ครับ ในดงเฟิร์นตรงนี้ อันนี้ สวยหญ้าข้าวก่ำสวยมากมันสีม่วง มันตีนเขาพนมดงรักนะนี่ตรงนี้ก็เป็นแนวกันไฟไป ขับรถเข้ามาแป๊บเดียวจากโรงเรียนบ้านคณา ฝนหนักเลยเพื่อนๆ ดูน้ำหลาก เฟิร์นผูกเวียนนะ ป่าของ หมอกแกงลิงเลยนะ มีความชื้นมีเฟิร์นขึ้น นี่เป็นน้ำภูเขาที่ไหลลงมานะ หลากเลย แค่นี้ก็สวยอะ เป็นป่าโบราณแบบ คล้ายๆ คล้ายๆบนบนภูกระดึงเนี่ย <laughs> ปกติถ้าจะเจอพวก พวกแกงลิงนะก็ต้องไปเจอที่ภูกระดึงนะครับ <laughs> อันนี้ก็ขับรถมาแป๊บเดียวครับที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ ไม่ต้องเดินไกลถึงภูกระดึงแล้ว ที่นี่มีพวกกระต่ายป่าด้วยนะ ตอน เจอพวกชาวบ้านเจ้าของไร่เขาเล่าให้ฟังว่า กระต่ายมันชอบมากินหัวมัน แล้วก็ตุ่นนะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาวาง camera trap กันนะ ตรงนี้ดงดอก หญ้าข้าวก่ำสีม่วงนี่สวยมาก เป็นดงนะ ไม่ได้ใช้ร่มนะ อ่ะ อืม อันนี้คงจะมีพวกกระต่ายแล้วก็ เจอขี้อีเห็นอยู่นะ ขี้กระต่ายยังไม่เคยเจอนะชาวบ้านบอกว่ามี แล้วก็ตุ่น มีนกด้วย จับแมลงนี่นะ จับแมลงเสียมปานหรือเปล่า ออกหากินตอนฝนตก เป็นทางเลี้ยงวัวมากกว่านะ <laughs> ถ้าแบบมันธรรมดาคงเจอฝูงวัว คือ ที่นี่เป็นตีนเขาพนมดงรักนะ สวย ใบไม้สีไปดูลำธารเล็กๆตรงนี้ ติดของ <laughs> ได้แต่สำรวจกันนะ มีเห็ดสวยๆเยอะเหมือนกัน ถ้าถ่ายรูปได้เดี๋ยวถ่ายให้ดูสักหน่อย นี่คือ โปรย บางๆแล้ว พวกดอกไม้โดนฝนก็สวยเลย กลับไปที่รถก่อน มีช่องทางเข้าเยอะแยะเลย ทางเก็บเห็ดทาง ทางดูแลกันไฟป่า มืดตื้อเลย ทางบ้านโบเชต <laughs> โอ้ลมแรง พายุมาแล้วสุรินทร์ของเรา ถ่ายให้ก่อน ถ่ายให้ดูสักหน่อย ก่อนที่พายุจะมาหนัก ไหนเมื่อกี้ นั่นไง <laughs> ไปถ่ายดอกข้าวก่ำให้ดูสักหน่อย ตรงที่มันเยอะ เดี๋ยว สักช็อต พอเป็นพิธี <laughs> ตอนที่มันจะ ฝนจะมาหนักกว่านี้ ดูฝั่งนั้น อ่ะ go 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 <laughs> มาทำไมเนี่ย ก็ถือว่า ยังไม่โดนชาวบ้านไถทิ้งนะตรงคลองน้ำนี่ เพื่อนๆอยากจะมาดูก็ น่าจะมาง่ายนะคนสุรินทร์ ก็ ไม่ต้องปีนเขาขึ้นไปดูบน บนภูกระดึงจังหวัดเลย กลับบ้านกันครับผม โอ้โหนานนะ ยาวยาว